มา ดูวิธีปักเกตกันหน่อยครับ200-7เห็นนะ วัดเซลล์ก็จัดตรงนี้ครับเนี่ย ก็จะมี3ทางเนี่ยสั่งซื้อได้ครับ นี่วัดเซลล์ แรงมันสูงก็ปักตรงนี้เลยครับ นี่ลูกหน้า ตำแหน่งนี้เลย เกตเข้าไปได้ แล้วก็ตำแหน่งที่เข้าเซลล์สายนี่นะครับ ลูกหน้าลูกในนี่นะ ลูกในนี่เข้าก้อนเซลล์นะ ชอบใส่กันผิด นี่ เซลล์ก็อยู่โน่น ตัวนี้ก็ปรับท่อเข้าไป นะ นี่ก็ปรับ LS นี่ เบอร์ 6นี่ก็ เล็กเนี่ย ออกลูกหลังเหมือนกัน โอเคจะมีตัวนี้ก็แจ๋วนี่ครับ3ทาง ติดก็ปักลงไปนี่ได้เลย โอเค เทคนิคเล็กๆ200-7ครับผม